้อามาเบิง้งนี่ตอดทัวมันเนี่นมันอีกแล้วนี่มื่อน,นี่โตที่สองใครว่าเอามันน้ามันมน้องเลยเอา,อเ,อาเอาตีบาลนี้ยานนี่ได้ฮะใครตอ,อยาอ่านติ๊ไติคือสิกา ใส่น้ำกันตีกันบปล่นี่ตัววานนี่ตัวมืงอไงดีน้องเอ๋ววานนี่ก็ตัวหนึ่งหละได้นี่ตัววานนี่นี่ตัวมื่อนี้ปลามานมานมานพี่น้องเอย วัดเข็นไก่ปลามาฮดตีเต๋หวัดหนึ่งเต๋กันไก่มนันโอ้จะได้จังหวะอย่ายบตีกันนอกเลยไก่อ้าไก่ชื่อว่าไก่ bụng kịp rồi mọi người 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 mọi คนงานผูแล้วเปนสีบานซูงหรอสองตัวสองตัวปลาลอยแล้วตนี้มันหยาดยานี่งอันบุกไว้นี่มันลอดออกไปได้สนาลย